โอเคครับผมมาก็ขอเล่นเป็นเกม Horus Eye แล้วกันก็ทุนก็ 30K เหมือนเดิม200นี่แหละเดี๋ยว เราซื้อทั้ง2แบบเลยไหมเดี๋ยวเราเปิดด้วยอันนี้แล้วกัน การ bet ที่100 spin แบบ fast player นะฮะเฮ้ย เอาว่ะเฮ้ย กด4ครั้งเข้า spin นะ เดี๋ยวต้องดูว่ามันแจกหรือเปล่านะ ก็เข้าดีอยู่นะ เราต้องลุ้นลงดวงตานะฮอรัสช่องฮอรัสไอช่อง3เนาะ ดวงตาพระอาทิตย์ หรือเปล่า หรือเปล่าเข้าเร็วอย่างนี้มันจะมีดวงตาให้เปล่าวะ นี่มาแล้วครับผม โป๊ะเขาให้ทำไมไม่เป็นเลข10ล่ะ โอ้แล้วเป็นอย่างนี้ช่องแรกมันไม่มีไง อ๋อ อ่ะฟรีในฟรีลงเลยดิ นะ ฟรีในฟรีก็มาครับผม ดวงตาต้องลงแล้วแหละสวยๆแล้วแหละฟรีในฟรีมาอย่างเงี้ย ดวงตาไม่มาเลย รายจ่ายก็แทบจะไม่จ่ายเลย เราควรจะดีใจไหมวะเนี่ย แต่ถ้าแตกอะคือแบบว่าโคตรดีเลยนะเพราะว่าหมุนไปแค่4สปินเองนะ แต่แม่ง ยังไง อ่ะเต็มอยู่ครับผม เต็มเครื่องไปเต็มเคียงไป เฮ้ยไอ้แม่ย่อย ขออีกสักทีได้ไหมล่ะ เอาทุนของมังกรเราคืนมาหน่อยได้ไหมล่ะ โอ้ยเต็มเคียงหน่อยขอเต็มเคียงอีกสักหนึ่งที โอ้จบแล้ว อะไรวะ เรียบร้อย แต่ก็อุ้ย พอดีเป๊ะเลยอะ ไปเอาแบบนี้ ขอบอกว่าหมุนสักไม่เกิน20ครั้งเข้า อุ้ยได้เยอะแล้วเนี่ย9,000เลย หมื่น เข้าไหมรอบนี้ไม่น่าเข้านะ หมื่นสี่ แต่ก็เสียไม่เยอะแหละรอบนี้ถือว่าเสียก็เสียไม่เยอะ ถ้าได้กลับมาก็โอเคอยู่นะฮะ ได้กลับมา16,900อัตราไปต่อ อุ้ย มันได้อะไรวะ โหได้ 24,000 เลยนะ เอาละทุกคน เอาเรื่องอยู่นะ 25,000 เข้าฟรีเกมด้วยมันจะ perfect มากเลย 27,000 อุ้ย จ่ายดีรอบนี้จ่ายดี 28,000 โอ้ไม่เข้าวันนี้ด้วยเนาะถ้าเข้าด้วยมันจะ perfect จัดๆเลย กำไร 8,000 จริงๆเราควรจะหยุดนะเพราะว่า มันก็ได้ทุนของมังกรเราคืนมาแล้วด้วยเมื่อกี้ ได้ขึ้นมา 20,000 อีกเด็ก อ่ะเข้าครับผมรอบนี้ เสียไม่เยอะเสียไม่เยอะ ไป ขอเน้นๆสักทีนะ จัดให้ผมหน่อย เอาให้แบบเฟี้ยวๆนะ อ่ะสวยเลย พัดก็ได้นะไม่ว่ากันอ่ะสวย พัดก็เอาบอกว่า ได้ทุนของมังกรคืนแล้วก็บวกแล้วที่10ประมาณ13 14K 13K อีกสักทีมา อ่ะฟรีในฟรีลงมาล่ะ อีกสักทีมา ลงตายอีกสักทีมา มาครับผม หมาเหรอ ได้อยู่ได้อยู่ แต่ว่าได้ไม่ค่อยจะเยอะเท่าไหร่ 6,000 กว่าสวย เฮ้ยบวก 20K เลยนะเนี่ย ของจริง โอเค จบสุดท้ายก็มาจบกันที่เกม Horus Eye นะ เข้าปะล่ะ โอเคครับผมได้คืนแล้วแล้วก็บวกด้วยนะฮะทุกคนก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมนะฮะ มาคอมเมนต์คุยกันด้วยนะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ แชร์ด้วยก็ดีนะโอเคนะ ก็สำหรับช่วงนี้ก็เป็นช่อง ใหม่ ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ก็จะเริ่มมาลงช่องนี้แล้วนะชื่อช่องเอสซีพัดมาว้าว มาจริงไหมเนี่ยมันซึมๆมานะ โอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมไปละบาย